สวัสดีครับรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ครับรีวิวหนังสือพิมพ์มติชนครับอาทิตย์ที่หนึ่ง ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับขึ้นเดือนใหม่แล้วนะครับ เริ่มต้นที่ในหลวงกับพระราชินีนะครับท่าน เสด็จไปที่ ไปเปิดศาลหลักเมืองประจำจังหวัด นราธิวาสนะครับบริเวณลานวัฒนธรรมศาลากลางจังหวัดนราธิวาสหลังเก่า ศูนย์ราชการตำบลโคกเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสและเสด็จไปเปิดศาลากลาง จังหวัดนราธิวาสหลังใหม่นะครับผม เริ่มแล้วผมมติชนเดลินิวส์เปิดโหวตวันนี้สแกนตอบสองคำถามปัญหาที่รัฐบาลควรแก้การเมืองเศรษฐกิจนะครับ อาจารย์สส ซี อี โอหนุนนะครับอ่ะมาดูตรงนี้เลยนะครับ วันนี้เป็นวันฉลองเจ็ดสิบสี่ปีวันชาติจีนนะครับ เพื่อไทยถล่มอ๋องแย้มจบที่ศาลอนุสรณ์เชื่อมั่น เชื่อมียื่นตีความปมมติขับพ้นก้าวไกลสอบาน อดิศรซัดการละครลิเกก้าวไกลย้อนทำตามรัฐธรรมนูญ อิงไม่แผ่วนั่งหัวหน้าเพื่อไทยนะครับเพื่อไทย ดันอิงนั่งหัวหน้านะครับชาวบ้านเชียร์นำการเมืองใหม่พิธาเชื่อตรงไปตรงมาแข่งกันมากขึ้น ปฏิพัฒน์แย้มซบ พรรคขั้วประชาธิปไตยพรรคเป็นธรรมอ้าแขนรับหมออ๋อง ทำบุญนะครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผบตรเป็นประธานบวงสรวงเบิกเนตร พระศรีอริยเมตไตรบรมมหาจักรพรรดิ ที่พักสงฆ์ถ้ำแก้วภาวนาตำบล หนองหญ้าขาวอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับสธ.ขอรัฐบาลใช้ยาแรงช่วยประชาชนเตือนขึ้น ดอกเบี้ยเราดอกเบี้ยเร็วนะครับทำ เอส เอ็ม อี แย่เมื่อวานรถไฟตกรางครับ รถไฟ ขบวนรถด่วนพิเศษสิบสามกรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่เกิดอุบัติเหตุหลุดออกจากรางวิ่งส่งผลให้รถไฟสายเหนือหยุดชะงัก ชั่วคราวนะครับระหว่างแก่งหลวงบ้านปิ่นอำเภอรองจังหวัดแพร่หลังฝนตกหนักนะครับ จุดนี้ก็ในอดีตก็เคย มีดินถล่มลงมานะครับ เศรษฐาสามตรีสู้น้ำท่วมสมศักดิ์บินด่วนช่วยแพร่ระทึกสองอ่างร้าวเสี่ยงแตก น้ำป่าซัดรถไฟเหนือตกรางนะครับ คว้าเหรียญเงินนะครับ บิวภูริพลบุญสอนลมกดหนุ่มทีมชาติไทย สปีดเต็มที่วิ่งเข้าเส้นชัย สิบจุดศูนย์สอง วินาทีทุบสถิติตัวเองและสถิติประเทศไทย คว้าเหรียญเงินวิ่งร้อยเมตรชายในการชิงเจ้าลมกด กีฬาเอเชียนเกมนะครับ โปรดเกล้าครับ แต่งตั้งต่อศักดิ์ผบตรใหม่นะครับโมเมนต์ที่ดีนายกสละเงินเดือนช่วยการกุศลเทพบิวคว้าเงินวิ่ง หนึ่งร้อยเมตรชาย เอเชียนเกมนะครับ แล้วก็โจ๊กนะฮะโจ๊กสาขาสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นหน้าปกใหม่ของ เอ่อ มติชนสุดสัปดาห์ครับเปิดใจ สุรศักดิ์พันเจริญวรกุล สารต่อเรียนดีมีความสุขอันนี้เป็นรัฐมนตรีช่วยศึกษานะครับ รัฐบาลหน้าสามนะครับรัฐบาลเศรษฐาเดินหน้าฝ่าด่าน สี่ พี เร่งสปีดผลงานนะครับ สี่ พี มีอะไรบ้างล่ะวิษณุเครืองามแนะนำ P ตัวที่หนึ่ง Power อยากทำแต่ทำไม่ได้ สอง Public Budget นะครับติดที่งบประมาณ สาม Personal ติดที่บุคลากร สี่ Public Opinion ติดที่ความเห็นประชาชนนะครับ ขันชัยบุญปานครับผู้ก่อตั้งมติชนครับเต่าเห็นกระต่ายเต้นชมจันทร์ ขบเข็ด เขี้ยวเคี้ยวฟันฟุ้งเฟื่องฟุ้ง กว่าทศวรรษโดนตะบันกลิ้งเกลือก รอบลักหลับสายรุ้งทีละเส้น ของเขาสุจิตวงศ์เทศเช่นเดียวกันครับนักโบราณคดี ผู้ก่อตั้งมติชนครับคืนอิสรภาพทั้งหมด ส่งอนาคตประเทศทันสมัยเผด็จการกลั่นแกล้งประชาไทยเช่นประชาธิปไตยเข้าคุกนะครับ ก็อยากให้วันเฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวงรัชกาลที่สิบปีหน้านะครับนิรโทษกรรมทั้งหมดนะครับในความเห็นของผมนะครับ ทุกอย่างเริ่มต้นกันใหม่โดยพระราชอำนาจของพระองค์ท่าน หมออ๋อง ภาพไม่ส่งให้พลิ้ว หมออ๋องก็เห็นว่า หมออ๋อง ก็ตอนนี้อยู่ต่อนะอยู่ต่อประธานรัฐสภานะครับอันนี้เป็นภาพของ เอ่อ เขาเรียกอะไรประชาชาติธุรกิจนะครับซึ่ง นายกก็ได้ไปพูด ที่ งานวันนั้นด้วยนะครับ อันนี้เป็นยกโลงหนี เจ้าที่กู้ภัยกกใส่ช่วยกันแบกโลง เดิมที่จะฌาปนกิจณวัดศรีสะอาดต้องเปลี่ยนวัดมาฌาปนกิจที่วัดศรีบุญเรืองเนื่องจาก น้ำท่วมขังนะครับ สมศักดิ์ลุยแพร่ช่วยน้ำท่วมเข้มสุโขทัยพิษณุโลกรับมือ ฝนถล่มแพร่รถไฟตกรางสั่งงดเดินรถไฟสายเหนือชั่วคราวนะครับ อันนี้เผื่อใครไปเที่ยวจากทินบุญนาคฉากสามก๊ก สามวัดหนึ่งบ้าน สามวัดหนึ่งศาลบ้านจีนเดิมอันนี้มติชนเขาจัดทัวร์นะ โมเมนต์ดีๆ นายกสละเงินเดือนช่วยการกุศลนะครับ เงินเดือนของท่านทั้งหมดนะ มอบให้การกุศลหมด เป็น giver นะครับ เป็น giver นายกเศรษฐานี่เป็น giver เป็นผู้ให้ แต่จริงๆท่านก็ให้มานานนะ ตอนอยู่แสนสิริบริษัทจับมือเป็นพันธมิตรกับยูนิเซฟร่วม สิบ ปี เจือจุนรายได้ของบริษัทส่งออกให้องค์กรการกุศลระดับโลกมุ่งมั่นช่วยเหลือเด็กเยาวชนทั่วโลก ให้มีคุณภาพชีวิตดีขึ้น เศรษฐาเคยกล่าวว่าในสมัยนั่งเป็นผู้บริหารแสนสิริในเดือนกันยายนปี สองห้าหกสาม ว่าแสนสิริให้ยูนิเซฟครึ่งหนึ่งของงบสนับสนุนการทำกิจกรรมสังคม โดยแสนสิริบริจาคให้ยูนิเซฟทุกปีปีละ หนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเนื่อง มาเป็นปีที่สิบนะครับ โอ้โห เงินบริจาคเข้ากองทุนช่วยเหลือฉุกเฉินยูนิเซฟ Global Fund Emergency Global Emergency Fund จนถึงปัจจุบันบริจาคไปแล้ว สามร้อยยี่สิบห้า ล้าน ยูนิเซฟสามารถเบิกเอาไปทำอะไรก็ได้แบบไม่มีเงื่อนไข เพื่อให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม อย่างทันท่วงทีและครอบครัวหลายสิบล้านคน ไม่ว่าจะเป็นผู้รับผลกระทบจากภัยพิบัติสงครามการเมืองการสู้รบวิกฤตด้านสุขภาพ หรือสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆนะครับ นอกจากนี้ ขณะช่วงโควิดเล่นงานโลกทั้งใบเศรษฐา นายกเศรษฐาเคยกล่าวว่าแสนสิริได้ร่วมบริจาคเงิน สองล้านบาทและโดยส่วนตัวให้อีก ห้าแสน บาท จากการขายหนังสือเศรษฐากับกีฬาให้ยูนิเซฟด้วยนะครับ ก็ดูทรงและดูทรงก็คล้ายๆบิลเกตนะ ผมว่านายกเศรษฐาคล้ายๆบิลเกตครับ เป็น <coughs> เป็นคนเห็นอกเห็นใจคนนะนะ บิลเกตนี่ก็ทำมูลนิธิช่วยคนทั่วโลกเลยนะครับ อันนี้ ประชาธิปัตย์นะครับ รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ท่านนรพัฒน์แก้วทองคลังแผนพัฒนาพิจิตร เปิดสารกลยุทธ์ทำได้หายยากจนนะครับ แอฟริกา กับการดำเนินนโยบายการทูตเศรษฐกิจเชิงรุกนะครับ ไลน์ชูไฮเปอร์ โลโคไลซ์นี่ไลน์ไลน์ไลน์มือถือที่เราใช้กันอยู่นะครับ วิกฤตการเมืองมาการรอบใหม่ชัตดาวน์รัฐบาลส่อกระทบหลายล้านชีวิต การสร้างเครื่องดนตรี เครื่องจังหวะอีสาน อันนี้ความท้าทายและการปรับตัวความอยู่รอดของร้านอาหารไทยและเครื่องดื่มในประเทศไทยนะครับ หนึ่ง ทานแบบเร็วๆหนึ่งต้องอร่อยครับ <laughs> และใช้เทคโนโลยีหาลูกค้าอันนี้เป็น หน้าวันอาทิตย์เขาจะมีแนะนำหนังสือครับแฟนรายการครับไฮเทค ทีบไซเบอร์คริมินอลตุลาสนธยาประชาธิปไตย ไฮเทคคาถาปาฏิหาริย์นิธิเอียวศรีวงศ์ วิวาทะแก่นสารของประชาธิปไตย ตุลาสังคมไทยความรุนแรงทางการเมือง วางแผ่นดินนิธิเอียวศรีวงศ์ โจ๊กสาขาตำรวจแห่งชาติ จริงๆผมก็มีเล่มนี้แต่ว่า ผมส่วนตัวผมไม่ค่อย สนใจข่าว สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับผมว่ามันพอกันหมดอะ <laughs> ไม่มีใครดีกับใครเลยครับ แปดเปื้อนทั้งนั้นนะ อันนี้เป็นเรื่องของ อะไรสวาลอยเชค ความรุนแรงและการเมืองผู้ปลดปล่อยนะครับ เขย่าตลาดซีรีส์วายไกลถึงญี่ปุ่นทททเร่งส่งซอฟต์พาวเวอร์ สร้างภาพต่างชาติไทยอีกครั้ง ซีรีส์วายนี่ก็หมายถึงว่าพวกที่มีเพศสภาพ เดียวกันเนี่ยนะครับ ชอบชายชอบชายอะไรเงี้ยนะฮะ ซอฟต์พาวเวอร์ ห้า เอฟ อันนี้จำไว้เลยนะครับแฟนรายการมี food มีฟิล์มมีแฟชั่น มี festival พวกคอนเสิร์ต แล้วก็ fight เรื่องศิลปะการต่อสู้นี่ญี่ปุ่นชอบมวยไทยมากนะฮะ ฮีโร่แนน สิ้นลาย ปิวเอเชียนเกมนะครับ คว้าทองแดงจงกลพันธ์กิติธรากุลกับระวินดา ประจงใจหญิงคู่มือหนึ่งทีมชาติไทย พ่ายกับ เบคฮาน่าและ อีโซฮีคู่มือสองของโลกจากเกาหลีใต้สองต่อหนึ่งครับได้เหรียญทองแดงปลอบใจครับ โอ้แค่นี้ก็เจ๋งแล้วนะครับ มติชนดราม่าเรื่องมหามันไปผู้กันตะวัน วัตุยาอันนี้เขา เข้าใจว่าวาดไอเนี่ยวาดไอเนี่ยเนี่ยการ์ตูนการ์ตูน เทศกาลอ่านเอาเรื่องสัปดาห์หนังสือ ที่จะมาถึงเดือนเนี่ยครับเดือนตุลาเนี่ยยี่สิบสองถึงยี่สิบสามตุลาคมเนี่ยครับ เผื่อใครอยู่กรุงเทพนะครับงานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ยี่สิบแปดครับ สิบสองถึงยี่สิบสามตุลาคมนี้นะครับ ครับนักอ่านมาโรงหนังมติชนดราม่าเอ้ยน่าสนใจดีนะ ครัวคุณอินอาหารใต้จากเมืองคอน นี้ผมเคยไปทานนะครับอยู่หลังเซ็นทรัลอีสต์วิลล์กรุงเทพนี่นี่นี่ เพื่อนผมพาไปทาน ครัวคุณอิน อันนี้อำลานะครับพลพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติพัฒน์ผบตรเดินทางเยี่ยมสน.พระประชัยสองเป็น โรงพักแรกในการรับราชการครั้งเป็นรองสารวัตรปราบปราม ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปดโดยมีพลตำรวจตรีนครินทร์สุคนทวิทย์นะครับให้การต้อนรับ ถล่มอ๋อง เป็นธรรมพร้อมรับหมออ๋องนะครับ ปัดเกมปัดตอบเกมก้าวไกลคว้าสองเก้าอี้ เพื่อไทยอัดก้าวไกลการละครอดิศรเพียงเกตซัดลิเก ขับพ้นพรรคนะครับ อดิศรบอกว่า กรณีพรรคก้าวไกลมีมติขับปดิพัทธ์ สันติภาดารองประธานคนที่ออกจากพรรคเพื่อให้ได้ตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านว่า ตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่งของนายปฏิพัฒน์ตนเลือกเพราะพรรคก้าวไกลเสนอมา ถ้ายังดื้อรั้นต้องการกอดตำแหน่งนี้จะเป็นทุกขลาภของทุกขลาภโดยแท้ เหมือนเป็นการอุ้มระเบิดหรืออะไร ที่ไม่ดีไว้จะเป็นทุกข์เพราะเลือกทุกขลาภ พรรคเพื่อไทยลงคะแนนให้เพราะก้าวไกลส่งมาเมื่อพรรคก้าวไกลขับไล่ ทุกขลาภออกจากพรรคถือเป็นโทษอย่างร้ายแรงสุดทางการเมือง วันนี้พรรคก้าวไกลไม่เอาแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเคารพหลังจากนี้จะทำงานไม่สะดวก เมื่อออกไปแล้วเงาหัวก้าวไกลถือว่าหายไปการไปอยู่พรรคอื่นไม่สง่างาม แบบนี้ถือก้าวไกลเป็นลิเกหมอลำการละครอยากทำตัวให้สูงเด่นกว่าคนอื่นแต่ตัวเองทำตัวต่ำกว่าคนอื่น แบบนี้บอกดีๆอยากได้สองตำแหน่งจะดีกว่า สังคมจะเห็นใจไม่ใช่ทุกขลาภไม่ดีขับออกจากพรรคเพื่อเอาตำแหน่งแบบนี้ต้นตอแห่งความผิดไม่ทุกขลาภ เป็นเรื่องที่พรรคก้าวไกลขึ้นมา สร้างโดยแท้นะครับเพื่อไทยอัดก้าวไกลการละคร ศรีสุวรรณร้องปปช.สอบก้าวไกลยันใช้นิติกรรม ตามรัฐธรรมนูญนะครับ เพื่อไทยดันอิงนั่งหัวหน้า พิธาชี้อิงนั่งหัวหน้าแข่งกันเข้มข้น รัฐบาลแก้รัฐธรรมนูญจับต้องไม่ได้นะครับ อันนี้ต่อศักดิ์ ผบ.ตร.คนใหม่ อ่ะโอเคนะครับแฟนรายการ ทั้งหมดคือ มติชน วันอาทิตย์ที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อย หกสิบหกครับ ซึ่งเป็นวันแรกเข้าสู่ เดือนที่สิบแล้วเดือนตุลานี้ก็เป็นวันมหาวิปโยคทั้ง หกตุลาหนึ่งเก้า สิบสี่ตุลาหนึ่งหกครับ คงจะมีการรำลึก นะครับสิบสี่ตุลาก็ห้าสิบปี หกตุลาหนึ่งเก้าก็สี่สิบเจ็ดปีครับขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษขอบคุณหนังสือพิมพ์มติชนอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ